This is ราชดำเนิน
ที่ต้องบอกว่า แฟนๆเนี่ยให้ความสนใจครับแล้วก็เป็นรุ่นพิมพ์นิยมเลยก็ว่าได้ครับ เอาครับ พีริมคู่ที่สองครับ คู่นี้ครับ จะมีช็อตสวยๆให้ได้เห็นกันหรือเปล่าครับเพราะว่าคู่พีริมทุกสัปดาห์เนี่ยมักจะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ต้องบอกว่ามันเกินความคาดหมายครับทุกสัปดาห์เลยครับ
ก็พูดง่ายว่ามี ช็อตให้แฟนมวยประทับใจกันตั้งแต่คู่ prelim แล้วครับเอาคู่นี้เป็นคู่ที่สองครับ น้ำหนักกลางๆครับมีเสียงกระซิบแว่วๆถามมาว่าคู่นี้มีใครหลับหรือเปล่า
อืม
บนเวทีนี้นุ่มเหมือนที่นอนโลตัสแน่นอนแล้วครับเชื่อเหลือเกินว่าต้องมีใครสักคนได้สัมผัสพื้นเวทีครับ
แต่ตอนนี้นี่นักมวยบนเวทียังยืนกันอยู่ครับน่าจะยังไม่ง่วงครับ
อ่า ทางหัวค่ำด้วยครับนะ
<laughs>
กรรมการปรินครับ บอกนักมวยอย่ากอดกันนานครับ
อ่าครับถีบซ้ายไปครับสี่พยัคฆ์ครับ เพแมนเตะซ้ายครับ ยังไงดี โยกครับสร้างจังหวะครับ ขยับต่อยซ้ายครับ เพแมนถีบไปอีกทีนึงครับถีบขวาครับ โอ้ยนี่ครับหมัดขวาไปแข้งซ้ายขึ้นมาครับบังติ๊บ
โอ้โหไม่ยอมกันครับ ออกยังไม่เยอะแต่ออกเน้นๆครับเล่นแรงๆกันเลย เบียดเข้าไปครับ นักชกอิหร่านพยายามจะบีบพยายามกดดันนักชกไทยครับฮุกซ้ายแล้วทิ้งมาขวาตรงเอ้าว่าสองหมัดนี้โดนครับแต่ว่ายังเก็บอาการได้ดีครับนักชกไทย
เอาครับมาแล้วครับหมัดขวาครับเริ่มมาให้เห็นครับ เตะมาเกี่ยวแล้วคืนแข้งขวาครับโอ้หมัดครับ
โอ้สี่พยัคฆ์โอ้โดน
โอ้ยเอาแล้วครับแม่นี่ครับ
ว่าแต่แกไม่ยอมครับจังหวะแกโดนหมัดมีอาการนี่แกล็อกคอแล้วก็ตีเข่าต่อเนื่องได้เลยครับสี่พยัคฆ์เมาก็จริงแต่พอจับในนี่เหมือนลูกอาชีพเขาเลยครับ
อืมเอาตัวรอดได้ครับ จังหวะผวากอดเอาไว้ก่อนครับ
อืม
เอาครับ ยกแข้งยกขาทำลายจังหวะไปก่อนครับเพแมนฮุกซ้ายครับโอ้หมัดเนี่ยอันตรายครับ สี่พยัคฆ์ต้องต้องต้องป้องกันตัวให้ดีครับเตะขวาครับเตะซ้ายอีกทีหนึ่ง
อืม มือตกกัดหล่นไม่ได้ครับแข้งขวาขึ้นไปสี่พยัคฆ์เพย์แมนซ้ายขึ้นมาเอ้า แม่ถ้าอาวุธยาวๆแบบนี้เพย์แมนบอกว่าไม่กลัวครับ เพราะว่าความเร็วมีความคมได้เอ้าโยกไปโยกยึกยึกยักยักยึกยึกยักยักจิ้มขวาไปก่อนต่อยท้องแล้วก็ไต่พับในไปทีนึง
นี่ครับพอแกเริ่มมั่นใจครับเพแมนครับเริ่มเห็นลูกโยกสร้างจังหวะครับเตะขวาขึ้นมาบ้างครับสี่พยัคฆ์ครับต้องทำให้เพแมนเนี่ยรู้สึกขาดความมั่นใจไปบ้างครับเตะตัดล่างต่อยมาขี้แล้วตี
อืม แม่แต่ว่านาทีนี้นี่เหมือนว่าเพย์แมนนี่จะยิ่งชกยิ่งมั่นใจครับ สี่พยัคฆ์เองนี่พอโดนหมัดแล้วแกดูช้าลงไปครับแม้ว่าวงในนี่มีจังหวะล็อกได้เหนียวแล้วก็ตีได้เจ็บครับแต่ว่า เพย์แมนเองอยากแก้เกมได้ด้วยการออกมาเล่นข้างนอกครับออกอาวุธยาวๆโดยเฉพาะการเน้นต่อยหมัดครับนี่ครับ
โอ้โหมาสิครับหมัดขวาครับยังยักคิ้วได้ครับเตะซ้ายไปหลุดแล้วหมดยกแรก
ยกที่สอง prelim คู่ที่สองจะมีใครนอนหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูครับน้องนามิส่งจูบแล้วครับส่งจูบหวานๆแบบนี้ไม่รู้จะมีใครเคิร์มหรือเปล่าครับแดงกับน้ำเงินบนเวที
อืมเอาครับอย่าเพิ่งเคิมครับอ่าแต่คะแนนออกมาครับ แม่เสียงแตกครับเสียงแตกเฉยครับเพแมนครับชนะด้วยเสียงข้างมากครับสองต่อหนึ่งเสียงครับสี่พยัคฆ์มีชนะหนึ่งเสียงครับ เอาละครับมองกันแบบไหนครับ มองแบบส่วนน้อยหรือส่วนมากครับแต่ที่แน่มองต่อครับยกนี้ครับยกที่สอง ขยับเข้ามารวบแล้วตีซ้ายครับตีซ้ายคืนเหมือนกันครับเน้นที่วงในบ้างครับสี่พยัคฆ์ก็เปลี่ยนแผนแต่เพแมนก็มีเข่าวงในสู้ได้เหมือนกันครับเอาครับตีมาตีคืน แยกก่อนครับกรรมการปรินครับ ขยับมา ต่อยหมัดขวาครับโอ้เต็มดีเหมือนกันครับ คล่อมไปนิดนึงตีคืนสี่พยัคฆ์ถึงตัวครับไม่ยืนห่างแล้วครับตีซ้ายกดลงมาแล้วตีซ้ายคืนครับ เอาครับตีมา เสียบเสียบขวาไปครับคนหนึ่งเด้งตีซ้ายครับ สอดแขนเอาไว้
ยกนี้เพลแมนมั่นใจเลยครับมาสู้ในครับไล่แขนแทงแต่ว่าสี่พยัคฆ์นี่ดูครับเหมือนจะเข้าทางครับพอสู้ในนี่แกดูมั่นใจครับ เดินรุกไล่เดินใส่เข้ามามีหมัดโอ้โหคล่อมไปนิดนึง วงในดูครับล็อกแล้วสับศอกโอ้ยโดนแล้วยังไงเพลแมนเอาคืนเลยครับไม่กลัวไม่สะดุ้งไม่ตกใจ
เอาสิครับเอาสิครับ
โอ้ตีทอง
โอ้เน้นครับ
จิ้มเข้าไปโอ้ย
เน้นลำตัว
โอ้ย
เอาแต่หลุดแล้วเตะขวามาครับยกยกแล้วยกเททิ้งลงไป
โดนต่อยท้องไปหลายทีพอเตะคืนมานี่ถือว่า พอได้ ถอนคืนหน่อยแล้วครับในเรื่องของอารมณ์กับความเจ็บปวด
มีครับมีโต้มีเถียงเหมือนกันครับ ซ้ายครับนี่ครับกระโดดเข้ามาเจอแข้งสกัดไปก่อนครับยัดมาแล้วตีคืน กระบวนออกมาก่อนครับ ไปต่อครับสี่พยัคฆ์ เจอหมัดอ่ะทำท่าไม่ดีเหมือนกันครับเตะขวาโอ้ย แม่จะหั่นก้านคอครับแต่รู้ทันครับเพแมน ต่อยขวาขยับต่อยขวาคืนก็ไม่โดนครับ ฮุกซ้าย เตะหลุดแล้วจังหวะจะบวกก็หลุดอีกครับฮุกซ้ายครับโอ้โห
โอ้ยหล่นเลย โอ้โหไปไม่ลามาไม่ไหวเลยครับสี่พยัคฆ์ โดนอะไรไม่รู้แต่ว่าหงายท้องนอนงอไปแล้วครับ ยกที่สอง สองนาทีสิบสามวินาทีครับ เพลแมนครับ นักชกจากประเทศอิหร่านครับไปเกมแบบเด็ดขาดครับรอเลยครับ
อืมนี่ครับนวดอยู่นานครับ จังหวะหมัดฮุกซ้ายครับเข้าลำตัวครับมันสะสมเลยครับ เดี๋ยวเรามีภาพช้าให้ดูครับแต่ดูนี่ก่อนครับ นี่คือสิ่งที่ ไม่ได้มีไว้ครับในกฎกติกาของ Muay Thai ครับ การมาขอโทษขอโพยแล้วก็เห็นใจเป็นน้ำใจนักกีฬากันครับ ดูครับจังหวะนี้เลยครับฮุกซ้ายครับโอ้ยนี่ครับ ปักเข้าไปครับ อีกมุมหนึ่งครับนี่ครับเคาะสีข้างครับ แต่ก่อนหน้านี้อย่างที่เราเห็นครับโดนมาเยอะครับโอ้แล้วนี่มันจี๊ดครับ ทิ้งตัวเลยครับ สะใจครับ ทางด้านเพแมน
Ladies and gentlemen, after two minutes and thirty seconds of the second round, we have a winner by way of knockout, blue corner, เพแมน ต่อแย้มสวน.